ไม่สูงค่าวันเมื่อในโกเขาเสียงสือเสียนเต็มมาลัดนีลอง โตสัตว์ 13 แสน อันมีก้องห้ายแห้งหรือเสเปิ้นในกำผาว่าในคาโอ แลบเฮาคาเต็มไปยามหันยามหู้มาก่อนก็เป็นไร สิบสาม ตัวสัตว์เจอนั่นมันมีก้องห้ายแห้งแหล่ เฮ็ดให้กวนเฮากึดลือกึดลือลองถวยใจกะไลในโจเก็บกำหนึ่งอำหึงสังนั่นเยา ลองหนึ่งเสโกย้อนว่าเมืองใต้เฮาคาในเป็นเมืองห้วยเมืองลอยเสเป็นเมืองอันมีเมน้ำใหญ่หลายเมแลเป็นเมืองอันมีป่าเถื่อนลึกใหญ่เสอำกามังปวกมังไหลมาเฮาคากะเลในเถื่อนในเคยคาสึง โยจางกระทบตัวสัตว์อันหลากหลายเปียกเปิงเจออันเฮาคาอ่ำยามหันมานั่นจึง อย่าเปกะยิบกะเตอมันเสกำคาย้อนพางไว้ว่าโกเป็นเคเพเขียนต่อตัวเฮาในคานอ กำในเฮามาตุ้ยจอมกันคานอ ตัวสัตว์ สิบสาม แสนอันมีก้องห้ายแห้งหรือเสเปิ้นในกำผานั่นที่เป็นเจื้อไหลหลายๆในคานอ อันไรที่หนึ่งกบลูกปืน ย้อนสั่งเลยห้องว่ากบลูกปืนเพราะว่าในคาจึงก้นมือก่อนมือกูปอกเขายามเอา ก้องกบในเส เฮ็ดยาก้องเสเอาไปกลางไปปืนเขา เจจุบไว้เสเฮ็ดช่างไว้เปือตาคาผู้เขียนแลกบนั้นแลเขาห้องว่ากบลูกปืนในคานอ กบเจอในมันเตเป็นกบอันมี ลายหางหลีเสก้อยอ่ำกาก้องมันก็เป็นอันให้แห้งเต้ๆในคายเยา สังว่าเฮาคาญาก้องมันกาบ่ว่าในจึงมันเตเฮ็ดให้เจ็บแสบฮ้อนไหม้แลสังว่าอำไลฮับการล้มลายดยาบ่ว่าในจึงเฮ็ดให้ตายกาภายในอำหึงนั่นเยา กบเจอสายเส้นในกำนำเขาตีอยู่ตั้ง แคบเจงอเมริกาปอดกลางและอเมริกาปอดจาน ก้องกบหนึ่งตัวในมีน้ำกัดคาก้นเลยตายถึงสิบโก้แลคาหนูตายเลยถึงสองหมื่นตัวว่าในคายเยา อันไรที่สิบสอง เป็นปลาสังเตก้อนไต้เฮาคาเต็มไปฮู้จักในคาเนาะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า puffer fish ในคาเนาะ เพราะว่าเป็นก้อนไทยก็เก่าห้องว่าปลาปักเป้าในเขา เพราะว่าก้อนไต้เฮาคาเต้ไปฮู้ว่าเป็นปลาสังในคาเต้ห้องว่าเป็นปลาปมปีในเขาเพราะว่า ปลาซึ่งในปัวมีก้นกะสุกยุงเก้าเขาในมันติ มวน ปีมาในกลางมันปีม้วนมาเหมือนหนังหมักหนังอันเฮาปิดนั่นในค่ะเนาะ หนังปลานั่นมันเต็มมีน้ำ และ ปลาปุ่มปีในมันติมีไว้หลายเจื้อหลายแสนอยู่ในค่ะเนาะ ก้องปลาปุ่มปีในมันฮ้ายแฮงกะหือป้อว่าในจึง ก้องปลาปุ่มปีหนึ่งตัวใน คาก้นเฮาตายไลถึงหมอกสามสิบก้อ ในเย้า ปลาปุ่มปีในก้องฮ้ายแฮงมันซ้ำก็มีอยู่ที่ไหลป้อว่าในจึง มันมีอยู่ที่เครื่องอังกาปลาแล อยู่ตั้งในเครื่องในปลาเหมือนหนังไส้ตับหลีปลา เสมกาอยู่จอมปลา หนังปลาในค่ะเนาะกำนำก้นจะปานเขาในที่ไลใจกินเนื้อปลา ปลาปุ่มปีในเต้ๆในค่ะเนาะก้อยกะว่าเขากินในโก เขาเตไล หาหมอมึงหงเจ้ามือกัดแขนแลอันฮู้ลองปลาปุ่มปีลีลีหมอแจกเพเนอปลาปุ่มปีไลลีลีแลเขาจ่องฮัดกินในคาเนาะ ย้อนเปอว่าก้องมันฮ้ายแฮงแลโกเป็นเพเขียนต่อโตเจ้าเก่าในค่าอ้อ ไลที่สิบเอ็ดเป็นงูเห่า งูเห่าในเตยามไลหันทบญาใน เอเชียเจงจานวันออกแลตั้งแอฟริกาปอดจาน งูเห่าในเป็นงูอันมีตั้งยาวแลเป็นงูอันมีก้องฮ้ายแฮงเสอ่ำกา เป็นงูอันมีโตแก่นแข็ง ก้อยกะว่างูเห่าในสังว่าเฮาคาอำกาเฮ็ดให้เขาใจลำป้อว่าในจึงเขาเตอำมาเฮ็ดให้ต่อเฮาอันตั้งในคาเนอ ก้อยกาว่าสังว่าเฮาคากะตุ้มเตอสุกยุงเขาอ่อนตั้งเสเฮ็ดให้เขาใจลำและหวัดเจ็บป้อว่าในจึงเขาเตจางเข้ามาหาซักเฮาไลกำเหลียวในคาออสังว่าเฮาคา ญาก้องงูเห่ากะป้อว่าในจึงมันเตจิ้มเข้ากะในลดเลือดเนื้อเฮาเส เฮ็ดให้ถวยใจกับแลจ้างเป็นตายผากกา กำเหลียว สังว่าเฮาคาอำไลฮับการยดยาป้อว่าในจึงเฮ็ดให้จางลู่ตายถึงสายใจเฮาก่อนในคาออ อันเลยที่สิบงูไทปัน งูไทปันในกำนำเต ไลทบหันในจึงเมืองออสเตรเลียกวย งูไทปันเจื้อสายเส้นใน มันเป็นงูอันนาลีโกแล เป็นงูอันเลินไลไว้เต้เต้เส มันซักเฮากำเหลียวเฮ็ดให้ปล่อยก้องมันเข้าไลในโตคิงเฮาตั้งนำตั้งหลายเส กว้างมันเตไหลจึ้มเข้ากะในเลือดเนื้อเฮาเส เลือดเนื้อเฮาคาเตกามแข็งกะแลเครื่องตั้งในตัวคิงก้นเฮาก็อ่ำเหตุการณ์เสตุ้งหนึ่งหยาบแล จางเปลี่ยนตายผักกะไลสังว่าเฮาคาอ่ำยศยาไลคึดตันปัวในจึงจางลู่หายถึงชายใจก่อนในเย้า อันไลที่เก่าเมียงกวนโงตูนิชากอบสังไลห้องว่าเมียงกวนโงตูนิชาปัวในจึงกำนำมันตีอยู่ในเมืองตูนิชาและเมืองหิมหอมแอฟริกา ปอดออกและปอดกลาง ในเจอคือ แมงกลงอในแมงกลงอเซียนในมันเป็นแมงกลงออันมีก้องให้แห้งหรือเสียเปิ้นในกำผาในเย้า แมงกลงอเซียนในเพราะว่ามันใหญ่เลยเต็มโตเตมีอยู่หมอกสี่นิ้วในเย้า แมงกลงอเซียนในมันเตมีลองหลักไล่กันตั้งแมงกลงอตั้งเซียนอยู่เย้า ย้อนเปือว่าแมงกลงอเซียนในหางมันคาเตใหญ่ๆไว้ในเย้า สังว่ากว้างพิษมันไลเตอร์จับกะติโกนเฮาปัวในจึงเฮ็ดให้โกนเฮาคาโหใจกับเส อำเฮ็ดการแล เฮ็ดให้จางไลเปลี่ยนตายผากแล ลู่หายตายกะภายในอำหึงสังนั่นเยา อันไลที่แปดปาหินปาหินในมันเตอยู่เช่าไว้ในปังลายอินโดและปังลายแปซิฟิกปาหินในมันเตเป็น ปาเซียนโตเล็กและมีก้องให้แห้งเต้ๆในเยา หางผางปาเซียนในมันเตไข่ง่ายเหมือนหินและจ่องห้องว่าปาหินในเยาปาหินในมันเตโมซวนโตและนิ่ม จึงจึงไว้ มันเตค่ายตัวลอยลอยและเฮ็ดให้ผู้เขียนผู้โตหยาบเต้ๆในเยา เหลือนั่นอ่ำกาจอมตูเขาก็เป็นหางนำกุ้มไว้ตั้งหมดอยู่เยาสังว่าเฮาคากะยิบเตอร์ญาก้องพิษมันจึงมันป่วยพิษใส่ในตัวคิงเฮาคาจึงเฮ็ดให้โหใจเฮาคา อำเฮ็ดการเสเปียกเปิงกะแล เฮ็ดให้เจ็บแสบเต้ๆเสเฮ็ดให้จางไหลลู่หายตายกะภายในอำหึงหลายนาทีนั่นเยา อันไลที่เจ็ดงูหางหิ่งงูหางหิ่งในกำนำเตรียมเลยทบหันยาในอเมริกันปดห้องและปดจานก้อยกาในเทินลงห้วยใหญ่ในก็จางมีอยู่ในเยา งูหางหิ่งใน เพราะว่ามันเตซักเปิ้นในมันเตเอาหางมันเฮ็ดเสียงหลังให้เหมือนหนังหิ่งเสจ่องเข้าซักในเย้า เขียวมันเตหง แลขึ้นใหม่ในหกวงนั่นเย้า มันยังมีเขียวไผ่หลังแทงสามกูก่อนในเย้า ၵွင်ႉမၼ်းၼႆႉ တေႁဝ်ႉၵႅမ်ၼႃႇလႄႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈလႆႈၸဵပ်းသႅပ်ႇႁႅင်းတႄႉတႄႉသေ လိူတ်ႈလႆဢမ်ႇၵိုတ်းလႄႈ ၸၢင်ႈလႆႈပဵၼ်တၢႆၽၢၵ်ႇ။ သင်ဝႃႈဢမ်ႇယူတ်းယႃၶိုတ်းတၼ်းၶၢဝ်းယၢမ်းၸိုင် ၸၢင်ႈလူႉႁၢႆထိုင်သၢႆၸႂ်ၵွၼ်ႇၼႆယဝ်ႉ။ ဢၼ်လႆႈထီႉႁူၵ်း ငူးသိူဝ်။ ငူးသိူဝ်ၼႆႉ ၵမ်ႈၼမ်တေထူပ်းႁၼ်ၼႂ်းမိူင်းဢေႃႉသတြေးလီးယႃး။ ၵမ်ႈၼမ်ၶဝ်တေသူင်မိုတ်ႈယူႇတီႈႁွၼ်ႉမႆႈၼႆယဝ်ႉ။ ငူးသိူဝ်ၼႆႉ ပေႃးဝႃႈမၼ်းတေၶဝ်ႈသၵ်းပိူၼ်ႈၼႆ တူဝ်မၼ်းလဵပ်ႈသေ ငွၵ်ႈၶေႃးၶိုၼ်ႈၼႆယဝ်ႉ။ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၶႃႈႁၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႆ ၼႅတ်ႈပၢႆႈၵၼ်ဝႆးဝႆးၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ၵွင်ႉငူးသိူဝ်ၼႆႉ မၼ်းႁဝ်ႉၵႅမ်ႁႅင်းတႄႉတႄႉၼႆယဝ်ႉ။ ပေႃးဝႃႈၺႃးငူးသိူဝ်သၵ်းၼႆ တီႈႁွႆးဢၼ်သၵ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဢၼ်ၸဵပ်းသႅပ်ႇတႄႉတႄႉၼႆလႄႈ တီႈၶေႃး တီႈၶႃ တီႈၶႅၼ်ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဢၼ်ၵူၼ်ႉမူၺ်ႈၵႂႃႇပႅတ်ႈမူတ်းၼႆလႄႈ ဢွၵ်ႇႁိူဝ်ႇၼမ်တႄႉတႄႉလႄႈ မဝ်းမိင်းသေ ၸၢင်ႈတၢႆၽၢၵ်ႇလႄႈ တၢႆထိုင်တၢႆလႆႈၼႆယဝ်ႉ။ ၵူၼ်းၵမ်ႈၼမ်ဢၼ်ၺႃးငူးသိူဝ်သၵ်းၼႆႉ မွၵ်ႈၶိုင်ႈၼိုင်ႈတေတၢႆၼႆယဝ်ႉ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈဢမ်ႇလႆႈယူတ်းယႃၼႂ်းၵမ်းလဵဝ်ၼၼ်ႉၼႆယဝ်ႉ။ ဢၼ်လႆႈထီႉႁႃႈ ၵုင်ႇၵၢဝ်လမ်။ ၵုင်ႇၵၢဝ်လမ်ၼႆႉ ၵမ်ႈၼမ်တေႁၼ်လႆႈၼႂ်းၸိုင်ႈမိူင်းဢေႃႉသတြေးလီးယႃးၵူၺ်းၼႆယဝ်ႉ။ ၵုင်ႇၵၢဝ်လမ်သႅၼ်းၼႆႉ ပဵၼ်ၵုင်ႇၵၢဝ်ဢၼ်မီးၵွင်ႉၽိတ်းႁဝ်ႉႁႅင်းတႄႉတႄႉသႅၼ်းၼိုင်ႈ ၼႂ်းၵမ်ႇၽႃႇၼႆႉယူႇယဝ်ႉ။ ၵုင်ႇၵၢဝ်လမ်လူင်သႅၼ်းၼႆႉ ၶဵဝ်ႈမၼ်းၵေႃႈပဵၼ်ဢၼ်ယႂ်ႇႁႅင်းတႄႉတႄႉလႄႈ သင်ဝႃႈႁဝ်းၶႃႈၺႃးမၼ်းၶူပ်းၼႆၸိုင် ၵွင်ႉၽိတ်းမၼ်းၼၼ်ႉ တေၶဝ်ႈၵႂႃႇၸွမ်းၼႂ်းသဵၼ်ႈလိူတ်ႈႁဝ်းသေ တႅၵ်ႇၽႄၵႂႃႇ ၸွတ်ႇတူဝ်ႈၼႂ်းတူဝ်ၶိင်းႁဝ်း ပဵၼ်ဢၼ်ဝႆးတႄႉတႄႉ။ ၽွၼ်းၸႃႉမၼ်း ႁဵတ်းႁႂ်ႈၸဵပ်းသႅပ်ႇ ႁိူဝ်ႇတႅၵ်ႇဢွၵ်ႇ တူဝ်ၵႆႈ ႁူဝ်ၸႂ်တဵၼ်ႈဝႆး ၽိတ်းပိူင်ၵဝ်ႇ လိူတ်ႈၶိုၼ်ႈသုင်ႁႅင်းတႄႉတႄႉလႄႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈလူႉႁၢႆထိုင်သၢႆၸႂ်ၵႂႃႇလႆႈ ၼႂ်းဢမ်ႇလၢႆၼႃးထီးၼၼ်ႉၼႆယဝ်ႉ။ ဢၼ်လႆႈထီႉသီႇ ၵုင်ႇၵၢဝ်ပရႃႇၸိဝ်ႇ ႁိုဝ် ၵုင်ႇၵၢဝ်ၵူၺ်ႈ။ ၵႂၢမ်းတႆးႁဝ်းတႄႉ လႅပ်ႈတေႁွင်ႉဝႃႈ ၵုင်ႇၵၢဝ်ၶမ်းၼႆၶႃႈယဝ်ႉၼေႃႈ။ ၵုင်ႇၵၢဝ်သႅၼ်းၼႆႉ ၵွင်ႉၽိတ်းမၼ်းပဵၼ်ဢၼ်ႁဝ်ႉၵႅမ်ႁႅင်းတႄႉတႄႉၼႆယဝ်ႉ။ ၶႃႈတူဝ်မီးသၢႆၸႂ်လႆႈ ၸူဝ်ႈၼႂ်းၵႅပ်ႉၵမ်းဢွၼ်ႇၼိုင်ႈၵူၺ်းၼႆယူႇယဝ်ႉ။ ၵုင်ႇၵၢဝ်သႅၼ်းၼႆႉ ၵမ်ႈၼမ်တေယူႇၼႂ်းထိူၼ်ႇပႃႇၽူၼ်မိူင်းပရႃႇၸိဝ်ႇၼႆယဝ်ႉ။ ၶဝ်တေဢွၵ်ႇႁႃလဵၵ်ႇႁႃၵိၼ်ၵၢင်ၶိုၼ်းသေ ၵၢင်ဝၼ်းသမ်ႉၶဝ်တေသွၼ်ႈတူဝ်ယူႇ တႂ်ႈမႆၵူၺ်ႈႁိုဝ် မႆမႆႉၼႆယဝ်ႉ။ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈ ၸင်ႇႁွင်ႉဝႃႈ ၵုင်ႇၵၢဝ်ၵူၺ်ႈၼႆၶႃႈဢေႃႈ။
กงเกาคำเสียนใน เพราะว่ามีก้นกะสุกยุงยาเกามันจึง มันตีจุกขาไผหลังสองขอนเสเอาโหมันเห็นขึ้นผ้า เตรียมตัวหางแฮนตาปุงแลชิดกว้างมันใส่เปิ้น สังว่าถูกมันคบแลไลยากว้างมันจึงเฮ็ดให้โหใจกับถอยใจหยาบ เจ็บแสบเฮาแห้ง เฮ็ดให้อ่ำกุมเอ็นแห้งเจ้าเก่าไลเส เมื่อกว้างมันเข้าจอดในโตเฮานำเย้าจึงเฮ็ดให้ลู่หายถึงชายใจไลในเย้า อันไลที่สามเป็นปลาหมึกวงสีสอม ปลาหมึกวงสีสอมในกำนำตีอยู่ที่ น้ำ อ่ำลึกเสอยู่ในปังไหลอินโดและแปซิฟิกและในเมืองออสเตรเลียในเย้า ปลาหมึกวงสีสอมเส้นในกว้างมันตีอยู่ตีน้ำลายมันเสกว้างมันในเป็นอันเฮาเกียมให้แห้งเต้ๆในเย้า ปลาหมึกเส้นในโมอยู่ตัวแคมแลบและโมอยู่เย็นเย็นในเย้า เมื่อมันกาบเฮาเย้าเฮายังเตอำหู้ตัวก่อนว่าถูกมันกาบเย้าในเย้า สังว่าเฮาคายากว้างปลาหมึก วงสีสอมในในจึงจางเฮ็ดให้เครื่องตั้งในเฮาคาเฮ็ดการผิดเปิงเหมือนหนังโหใจตับปอดเจื้อในเหตุการณ์ ผิดเปิงเสจางเป็นตายผากแลสังว่าเฮาคาอำยศยา คึดตันเข้ายามจึงจางเฮ็ดให้ลู่หายถึงใจใสเลยก่อนในเย้า อันไลที่สอง บ็อกเจอไรฟิต ความไต้เต้ที่ห้องว่าจึงหือเต้อำหัวค่ะเนาะย้อนห้อง ซื้อปวดปวดมันว่าแมงหางยุงนี่ก็ค่ะเนาะแมงหางยุงในกำนำมันตีอยู่ในปังลาย อินโดเรปังลายแปซิฟิกและตั้งเมืองออสเตรเลียในเย้า แมงป่าหางยุงใน กาเป็นตัวสัตว์ในปังลายมันเป็นแมงตัวอันมีก้องให้แห้งเลอเสเปิ้นในกำผาในเย้าสังว่าเฮาคายากว้างพิษมันไหนกว้างพิษมันไหนเป็นอันเฮาเกียมแห้งเต้ๆเลย จางเฮ็ดให้เฮาเลยฮับตั้งหมัด เจ็บ แสบมวยแห้งเฮาแห้งเต้ๆสีจางเฮ็ดให้ป้าโหใจเล่เครื่องเฮ็ดการในตัวคิงเฮาเส อำกาเฮ็ดให้ป้าเนื้อหนังเฮาเสก่อนในเย้า กว้างของมันนั่นจางเฮ็ดให้แตกเพเข้ากะในโตคิงกวนเฮาไว้เต้ๆแลเฮ็ดจางเฮ็ดให้กวนเฮาลู่หายถึงชายใจกว่าไหลภายในอำหึงสังนั่นเยา อันไลที่หนึ่งเป็นงูไวเปอร์รัดเลอร์ กำนำงูเจอในเตอยู่เศร้าในปอดออกและปอดกวางแอฟริกาและตั้งอินเดีย ในเจื้อสายงูแสนในโกเตมีไว้หลายๆแสนอยู่ ในเจื้อเคองูใน งูตัวในเป็นงูอันมีก้องให้แห้งเหลือสิเปิ้นในกำผาในอยู่เยา งูไวเปอร์ในเพราะว่ามันเตเข้าซักเปิ้นในมันเตปันฟางเปิ้น โมเสียงหลังไว้ในอยู่เยาเพราะว่าเฮาคาละยินเสียงจึงนั้นในให้อ่อนกันปลายอยู่ไว้ไกลๆในคาเนอ ย้อนเปอว่ากว้างงูตัวในเป็นอันเฮาแก้มหายแห้งติๆในเยาสังว่าเฮาคายากว้างมันกาในจึงมันเตเข้ากะเฮ็ดแปดหายแปดเครื่องเฮ็ด การในตัวคิงกวนเฮาแปดตั้งหมดเส ก้องพิษมันนั่นจางเข้ากะในตัวเฮาเสกวนเฮาก็จางสอดกะแลเป็นโฮไข่โฮเมาเฮจางเป็น ไตวาย เพราะว่าเป็นไตวายก็ตายไว้นั่นคาเยา เจออันลาดมาเจอในก็เป็น สิบสามแสนตัวสัตว์อันมีก้องให้แห้งหรือเสเปิ้นอำว่าเจมเนลินในน้ำในนั่นเยาคาโนสังว่าลัดมีตีพิษเปิง เกิงเฮิงตกยอมในโกคาเฮาเสียงเสือเสียนยอมน้อมจอมใหญ่นำอยู่คา พี่น้องเฮาเขาคาสั่งว่าใครมีตั้งหู้อ่อนเอ็ดออดปิดปอดปัวในจึงอย่าไปลืมเต็กถูกใจแน่เต็กติดตามหือเต็ก เต็กซับไครบ์ปันข้าวเสกำคาไม่สงคา